สวัสดีครับ ไฟล์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นไฟล์ Excel ที่ใช้สำหรับตรวจสอบหลักประกันสัญญาที่เกิดในระบบ e L A S นะครับ ที่ชีตหน้าหลักเราจะต้องกรอกข้อมูลหน่วยงานอำเภอจังหวัดต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.องค์การบริหารส่วนตำบลพ้อแดงเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ข้อมูลมาใช้ในการสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ กรอกชื่อหน่วยงานลงไปครับ องค์การบริหารส่วนตำบล พ้อแดง ครับอำเภอ จังหวัด กรอกลงไปแล้วนะครับ เราจะไปเอาข้อมูลจากระบบ LAAS มาวางนะครับ นั่นก็คือทะเบียนประกันสัญญา กับงบทดลองนะครับ ซึ่งไปที่ระบบ LAAS ไปที่ระบบข้อมูลรายจ่ายครับผม ไปที่สมุดเงินสดจ่ายทะเบียนต่างๆ ทะเบียนต่างๆ ทะเบียนคุมเงินรับฝากประกันต่างๆครับ คลิกเข้าไป ประเภทเงินรับฝากเลือกประกันสัญญา เราจะเลือกมาทุกๆปีที่มีการประกันสัญญานะครับ สถานะเงินรับฝากคืนแล้วไม่เอาลิฟไม่เอานะครับ ประเภทหลักประกันนะครับ พันธบัตรรัฐบาลหนังสือค้ำเราไม่เอานะครับ กดปุ่มค้นหา ค้นหาเสร็จแล้วเราก็จะสามารถส่งออกมาที่ Excel ได้ ซึ่งตามตัวอย่างผมได้ส่งออกมาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ไฟล์ประกันสัญญานะครับ เราลากเมาส์คลุม ตั้งแต่วันที่รับฝากจนถึงกำหนดจ่ายคืนคัดลอกครับผม แล้วไปที่ไฟล์งาน Excel ของเราไปที่ชีตทะเบียนประกันสัญญาวางที่ช่องเงินรับฝากครับ พอวางลงไปปั๊บ ทะเบียนเงินรับฝากประกันสัญญาเป็นของปีงบประมาณไหนจะขึ้นให้อัตโนมัติและลำดับเช่นกันครับ ขึ้นให้อัตโนมัติ จากนั้นไปเอาปีต่อไปครับผม ประกันสัญญาปีหกเจ็ดเราลากเมาส์คลุมเช่นกันครับ คัดลอก แล้วก็ไปที่ไฟล์งาน Excel ของเราวางต่อกันในช่องวันที่รับฝาก วางลงไปปั๊บ จากนั้นเราก็ไปเอางบทดลองมาวางที่ชีตงบทดลอง LAAS ครับผม ผมส่งออกมาไว้แล้วนะครับ คลิกมุมบนซ้าย คลิกปุ่มคัดลอก แล้วก็ไปที่ไฟล์งาน Excel ของเรา คลิกมุมบนซ้าย คลิกปุ่มวางนะครับ วางลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมาที่หน้าหลักครับผม เราจะเห็นว่าไฟล์มันบอกเราเนาะว่ามีโครงการที่อยู่ในสถานะอยู่ระหว่างดำเนินการนะ คือยังไม่ได้กดเสร็จสิ้นในระบบ LAAS อยู่ สิบสี่ โครงการ ถ้าเราดูแล้วนะครับว่ามันมีการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วตรวจรับเสร็จสิ้นแล้วให้เราไปแก้ไขสัญญานะครับ เปลี่ยนสถานะจากอยู่ระหว่างดำเนินการเป็นเสร็จสิ้นนะครับ ชีตที่บอกนะครับ มันจะอยู่ที่ทะเบียนเงินประกันสัญญานะครับ อยู่ที่ช่องหมายเหตุนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการเนาะ ทีนี้เรามาที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทะเบียนเงินประกันสัญญา ตามไฟล์ที่เราวางลงไปมี ยี่สิบสาม โครงการรวมเป็นเงินเท่านี้บาทแยกเป็นประกันสัญญาระยะสั้นและระยะยาวเท่านี้บาทนะครับยอดรวมเท่ากันกับฝั่งซ้ายนะครับและข้อมูลงบทดลองที่เราโหลดมาวางลงไป นะครับ มีประกันสัญญาระยะสั้นเท่านี้ประกันระยะยาวเท่านี้เทียบกันแล้วจะเกิดผลต่างเนาะถ้าถูกต้องตรงกันจะไม่มีผลต่างนะครับถ้าไม่เท่ากันจะมีผลต่างให้เห็นเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราดูนะครับหมายเหตุตรงนี้ด้วยว่าผลต่างอาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าเรามีการทำฎีกาคืน เงินประกันสัญญาซึ่งอยู่ระหว่างการอนุมัตินะครับ เราต้องตรวจสอบให้ดีแต่อันนี้ตรวจสอบดีแล้วนะไม่มีนะครับแต่มีผลต่างเกิดขึ้นให้เราไปคลิกที่ชีตปรับปรุงบัญชีตามทะเบียนนะครับผลต่างที่เกิดขึ้นจะออกยอดเดบิตเครดิตให้เลยเนาะผลต่างที่เกิดขึ้นออกยอดช่องเดบิตเครดิตให้เลยตามตัวอย่างนะครับเราจะนำรายการเดบิตเงินประกันสัญญาระยะยาวเท่านี้บาทเครดิตประกันสัญญาระยะสั้นเท่านี้บาทไปปรับปรุงที่ระบบบัญชี การปรับปรุงบัญชีการปรับปรุงระหว่างปีงบและการบันทึกบัญชีทั่วไปนะครับใช้ใบผ่านทั่วไปปรับปรุงได้เลยนะครับและหลังจากที่เรามีการปิดบัญชีขั้นต้นเมื่อสิ้นปีงบประมาณแล้วนะครับเราจะต้องมีการปรับปรุงลดระยะเวลา เงินรับฝากประกัน จากเดิมที่ประกันไว้สองปีเป็นระยะยาวเราจะต้องปรับปรุงลดเป็นระยะสั้นเนื่องจากว่าระยะเวลาประกันจะเหลือหนึ่งปีนะครับซึ่งไฟล์นี้จะออกยอดเดบิตเครดิตให้เลยนะครับประกันสัญญาระยะยาวเดบิต เท่านี้นะครับแล้วก็ประกันสัญญาระยะสั้นเครดิตเท่านี้คำอธิบายรายการซึ่งเรานำไปปรับปรุงในระบบ ไลน์ แอด จากเดิมนะครับการปรับปรุงลดระยะเวลาสินทรัพย์หนี้สินจะมีทั้งก่อนปิดขั้นต้นและหลังปิด ปัจจุบันย้ายไปอยู่ที่หลังปิดบัญชีขั้นต้นนะครับผมมีภาพไว้ให้ดูรายละเอียดประกอบว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับเราก็จะเห็นเลยว่ารับประกันไว้เดิมสองปีนะครับก็เป็นประกันสัญญาระยะยาวพอข้ามปีไปปั๊บปีถัดไปจะเป็นระยะสั้นเราคลิกปุ่มกองเลือกคำว่าว่างติ๊กลูกศรออกนะครับกดตกลงเราก็จะได้หน้าย่น ลงนะครับพอดีเนาะแล้วก็ดูภาพก่อนพิมพ์เราสามารถปริ้นมาประกอบใบผ่านได้เลยนะครับผมสะดวกรวดเร็วเนาะ กรณีที่เรามีการ เปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักประกันสัญญาเนาะสมมุติว่าจากเดิมที่ประกันไว้สองปีมันอาจจะ กรอกข้อมูลไว้ผิดนะครับเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในระบบ ไลน์ แอด ด้วยเนาะในไฟล์นี้เราสามารถกรอกลงไปตรงนี้นะครับเป็นสมมุติว่าหนึ่งปีนะครับเลือก การประกันเนาะหนึ่งปีเลือกลงไป จากเดิมที่เคยอยู่เป็นระยะยาว มันก็จะเป็นระยะสั้นให้ แต่หลักๆแล้วเราจะต้องไปเปลี่ยนที่ระบบ LAAS แล้วก็โหลดฐานมาวางใหม่ ไฟล์นี้ใช้งานไม่ยากนะครับ ทุกคนได้ไปแล้วก็ขอให้ ตรวจสอบว่าไฟล์นี้มันถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะให้สิทธิ์ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรใดก็ตามรุ่นใดก็ตามนะครับ ไปใช้งานก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ